สวัสดีค่ะ ลูกๆชั้นม.2 ที่น่ารักของครูรัตนาภรณ์ วันนี้ครูพรหรือม้าพรของเด็กๆ จะมานำเสนอเรื่องโครงงานอุปกรณ์บีบอัดขยะค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยี 2 รหัสวิชา ว22191 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องออกแบบและสร้างสำหรับกิจกรรมในวันนี้นั้น เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการออกแบบโครงงานอุปกรณ์บีบอัดขยะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ 1. นักเรียนสามารถออกแบบโครงงานอุปกรณ์บีบอัดขยะได้ 2. นักเรียนสามารถสร้างอุปกรณ์บีบอัดขยะได้ 3. นักเรียนสามารถนำเสนอโครงงานอุปกรณ์บีบอัดขยะด้วยโครงงานหน้าเดียวได้ 4. นักเรียนสามารถนำเสนอโครงงานอุปกรณ์บีบอัดขยะด้วยสื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่หลากหลายได้ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันสิว่า วิธีการสร้างอุปกรณ์บีบอัดขยะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะสร้างอุปกรณ์บีบอัดขยะ เราต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลกันก่อน โดยการนำความรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 มาใช้ นั่นก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย 5W1H โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย เป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของภาคใต้ และเป็นโรงเรียนท็อป 10 ในระดับประเทศ โดยมีพื้นที่ 14 ไร่ มีนักเรียน ครูอาจารย์ และบุคลากรประมาณ 4,500 กว่าคน ซึ่งสิ่งที่เราพบเห็นทุกวันคือขยะล้นถัง ดังนั้นเราจึงมาวิเคราะห์ 5W1H What อะไร ขยะมีปริมาณมากจนล้นออกจากถัง Who ใคร ทุกคนในโรงเรียนที่ทิ้งขยะหรือมีส่วนในการทำให้เกิดขยะ Why ทำไม ขยะมีปริมาณมากเกินไป ถังขยะมีขนาดเล็กเกินไป ขยะมีปริมาตรทำให้มีที่ว่างในถังขยะ When เมื่อใด การทิ้งขยะเกิดขึ้นทุกช่วงเวลา แต่จะมีปริมาณมากที่สุดคือช่วงพักกลางวัน Where ที่ไหน ที่ตั้งถังขยะบริเวณลานที่นั่งพักผ่อนใกล้โรงอาหาร How อย่างไร หาวิธีการลดปริมาตรของขยะ และปริมาณขยะ การทิ้งขยะลงในถังขยะ ถ้าหากเราทิ้งขยะลงถังให้ถูกถังแต่ละสี ก็จะช่วยการลดปัญหาในเรื่องของขยะล้นถังได้เช่นเดียวกัน และสำหรับรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยี 2 ครูพรเองก็พยายามสอดแทรกการอบรมคุณธรรมจริยธรรมก่อนสอนเก็บทุกครั้ง และถ้าหากครูทุกๆ คนช่วยกันอบรมคุณธรรมจริยธรรมเรื่องการทิ้งขยะให้ถูกถังและถูกที่ เราก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง หรือปัญหาขยะล้นถังได้ โดยวัสดุอุปกรณ์ที่เลือกใช้ในการทำโครงงานอุปกรณ์บีบอัดขยะ ถ้าหากทำโมเดล เราก็สามารถเลือกท่อ PVC มาทำเป็นลักษณะอุปกรณ์บีบอัดขยะได้ โดยเลือกท่อ PVC แต่ละขนาด สกรู และกาวสำหรับการติดยึด แต่ก่อนที่จะสร้างอุปกรณ์บีบอัดขยะ เราจะต้องมีการวางแผนโดยการวาดรูปและเขียนผังงานแสดงขั้นตอนการสร้างอุปกรณ์บีบอัดขยะกันก่อนนะคะ รายละเอียดของการออกแบบ วัสดุที่ใช้ ก้านโยกและที่จับก้านโยกจะใช้ท่อนเหล็กกลวงขนาด 1 นิ้ว ยึดติดกันด้วยการใช้เครื่องเชื่อมเหล็ก แผ่นหน้าสัมผัสที่ใช้กดขยะ ส่วนของขอบจะใช้แผ่นเหล็กหนา 3 มิลลิเมตร หน้ากว้าง 2.5 เซนติเมตร ดัดเป็นโครงวงกลมด้านนอก โครงด้านในใช้เหล็กข้ออ้อย ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 เซนติเมตร ที่จับยึดขอบถังใช้ท่อนเหล็กหน้าตัดสี่เหลี่ยมเพื่อให้ประกบติดกับถังขยะได้มากที่สุด หลักการทำงาน เมื่อออกแรงกดลงที่ด้ามจับ F1 จะทำให้เกิดแรงกดที่ตัวแผ่นหน้าสัมผัสที่ใช้กดขวดน้ำด้วย โดยแรงกดขยะที่ได้จะมากกว่าแรงที่เราใช้กด4เท่าตามหลักของคานอันดับ 2 ดังนี้ F2 คูณ L2 เท่ากับ F1 คูณ L1 และออกแบบให้กดขยะในระดับความสูง 3/4 ของถัง เพื่อให้ขยะพลาสติกด้านล่างได้รับแรงกดจากแผ่นหน้าสัมผัสด้วย จากการออกแบบพบว่าแผ่นหน้าสัมผัสสามารถกดขยะลงไปได้ 12 เซนติเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการเพิ่มที่ว่างในถังขยะ แบบที่ 2 การโยกเป็นคานเดี่ยวเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการสร้าง และลดน้ำหนักของอุปกรณ์ ในขณะที่การใช้งานยังคงจับได้สะดวก ที่จับยึดถังขยะออกแบบ ให้โค้งพอดีกับขอบถังมีความยาวเพียงพอที่จะจับยึดกับขอบถัง แบบที่ 3 การโยกใช้คานเดี่ยวเหมือนกับแบบที่ 2 แผ่นที่ทำเป็นจุดหมุนออกแบบให้วางอยู่บนขอบถังพอดี ที่จับยึดถังขยะออกแบบให้โค้งประกบติดกับด้านล่างของขอบปากถัง ขอบวงกลมของแผ่นหน้าสัมผัสมีลักษณะเป็นแผ่นเนื่องจากตัดเป็นวงกลมและเชื่อมกับโครงสร้างอื่นได้ง่าย การทดสอบของอุปกรณ์บีบอัดขยะ หลังจากที่เราทำอุปกรณ์บีบอัดขยะเสร็จแล้ว เราก็ไปทดสอบกับถังขยะที่มีขยะอยู่ในถังขยะ ซึ่งพบว่าขยะบางชิ้นเล็ดลอดไปตามช่องว่างของแผ่นหน้าสัมผัส ดังนั้นเราจะต้องแก้ปัญหานี้โดยการเชื่อมเหล็กเข้าที่ช่องว่างเพื่อไม่ให้ขยะเล็ดลอดออกมาได้ และนี่ก็คืออุปกรณ์บีบอัดขยะที่เสร็จแล้วเป็นไงล่ะเจ๋งไหมคะ